วันนี้ผมต้องรีบตื่นตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้า เพื่อรีบเดินทางมายังสถานีรถไฟ โดยผมจะออกเดินทางจากแซแมทไปยัง st.moritz ด้วยรถไฟสาย Glacier Express หนึ่งในเส้นทางรถไฟชมวิวที่ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางที่สวยที่สุดในโลกเส้นทางหนึ่ง รถไฟขบวนนี้จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางด้วยรถไฟที่ใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ในตอนนี้ผมยังไม่ได้นำภาพบรรยากาศความสวยงามของเส้นทางมาให้ได้รับชมนะครับ ผมจะรวบรวมเอาสายรถไฟชมวิวที่ผมได้เดินทางในครั้งนี้ทั้งหมดไว้ในอีกตอนหนึ่ง โดยทั้งหมดจะมีประมาณ 4 เส้นทาง ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็น รถไฟก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ st.moritz ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟขบวนนี้ บรรยากาศภายในเมืองนี้ตอนเย็นมีฝนตกลงมาเล็กน้อย ผมเดินทางเข้าที่พัก แล้วเดินเข้ามาในเมืองเพื่อรับประทานอาหารเย็น ในช่วงเวลานี้ ร้านค้าร้านอาหารเริ่มทยอยการปิดให้บริการแล้วครับ ประกอบกับฝนที่ตกหนักลงมาเรื่อยๆ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ผมเดินสำรวจเมืองอีกเล็กน้อย แล้วเดินทางกลับเข้าที่พัก เพื่อพักผ่อนเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ st.moritz เป็นเมืองสกีรีสอร์ทในเทือกเขาเอลป์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ไกลจากพรมแดนประเทศอิตาลี ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 1,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล วันนี้ผมเริ่มต้นการเดินทางด้วยวิวทะเลสาบ st.moritz เป็นทะเลสาบขนาดเล็ก มีพื้นที่ผิวน้ำประมาณ 1 ตารางกิโลเมตร ขนาบไปด้วยหุบเขาทั้งสองด้าน ฝั่งหนึ่งเป็นแนวทิวสนสีเขียวตัดกับท้องฟ้าสีครามสด อีกด้านหนึ่งเป็นวิวทิวทัศน์ของอาคารบ้านเรือนโรงแรมที่เกาะอยู่ตามไหล่เขา มีทางเดินขนาบไปตามริมทะเลสาบ ผมเดินตามเส้นทางนี้มาเรื่อยๆ ในช่วงฤดูร้อนมีนักท่องเที่ยวมาเล่นเรือใบ และเล่นกีฬาทางน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ เมืองนี้ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองนี้นับล้านคน st.moritz ได้เริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านสกีตั้งแต่ในปีค.ศ. 1864 และที่นี่ยังได้คำนิยามว่าเป็นเมืองฤดูหนาวที่สดใส ยังมีแสงอาทิตย์สาดส่องอยู่แม้ในยามฤดูหนาวก็ตาม ที่นี่ยังเป็นแหล่งสกีรีสอร์ทที่หรูหราที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ มีทั้งโรงแรมเก่าแก่และรีสอร์ทหรูที่เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยว เป็นที่นิยมสำหรับเหล่ามหาเศรษฐีจากทั่วโลกมาพักผ่อนในฤดูร้อนหรือเล่นสกีในฤดูหนาว เมืองนี้เป็นแหล่งรวมร้านค้าแบรนด์เนมเกือบทุกยี่ห้อไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวได้เลือกช้อปปิ้งกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ หอเอนแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญเมื่อย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ 12 มันเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์ st.moritz ที่ถูกทำลายไปในปีค.ศ. 1893 ความสูงประมาณ 33 เมตร มีความเอียงประมาณ 5.5 องศา ปัจจุบันยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองนี้ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งผมเดินไปที่สถานีรถไฟ โดยผมจะเดินทางจาก st.moritz ไปยังเมือง Tirano ประเทศอิตาลี ผมจะเดินทางไปกับสายรถไฟ Bernina Express เป็นเส้นทางรถไฟสายที่เก่าแก่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ มีอายุมากกว่า 100 ปี จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง เส้นทางนี้ได้ถูกจัดให้เป็นเส้นทางสายโรแมนติกเส้นทางหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผมจะนำบรรยากาศการเดินทางไปรวมกับอีกตอนหนึ่งไว้เช่นกันครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็น รถไฟก็เข้าเทียบชานชาลาเมือง Tirano เมื่อเข้าเขตประเทศอิตาลี จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพบ้านเรือนต่างไปจากสวิตเซอร์แลนด์มากพอสมควรเลยทีเดียวครับ จากสถานีรถไฟผมใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาที ไปยังจุดจอดรถบัส โดยจากจุดนี้ผมจะเดินทางกลับเข้าไปยังสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง จุดหมายปลายทางคือเมือง Lugano ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง คาดว่าจะเดินทางถึง Lugano ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง เช้าวันที่ 21 สิงหาคม เป็นช่วงท้ายๆของการเดินทางในครั้งนี้ของผมแล้วครับ ผมอยู่ในเมือง Lugano ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Lugano เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐตีชิโน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนติดกับประเทศอิตาลี ประชากรในเมืองใช้ภาษาอิตาลีเป็นหลัก และถือว่าเป็นชุมชนภาษาอิตาลีที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศอิตาลี เมือง Lugano ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา ทางตะวันออกของเมืองติดกับทะเลสาบ Lugano Monte San Salvatore เป็นภูเขาขนาดเล็กตั้งอยู่ใกล้กับเมือง Lugano เป็นจุดหมายแรกของการเดินทางในเช้าวันนี้ของผมครับ โดยการเดินทางด้วยรถเคเบิลคาร์ขึ้นไปที่ระดับความสูง 912 เมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที เมื่อขึ้นมาถึงจะเจอกับร้านอาหารเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ติดกับสถานีรถเคเบิลคาร์ ข้างๆร้านอาหารจะมีทางเดินไปชมวิวทางด้านหลังของภูเขาได้ครับ จากจุดนี้เดินตามป้ายบอกทาง เพื่อขึ้นไปยังยอดเขา ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที เส้นทางค่อนข้างที่จะลาดชัน เมื่อถึงยอดเขาจะเห็นโบสถ์เล็กๆตั้งอยู่ เมื่อเดินอ้อมมาทางด้านหลังจะเจอกับบันไดเหล็กเล็กๆที่สามารถขึ้นไปยังหลังคาโบสถ์ได้ จุดนี้ถือเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดบนยอดเขา สามารถมองลงมาเห็นเมือง Lugano แบบ 360 องศาเลยทีเดียวครับ จากจุดนี้จะมองเห็นทะเลสาบ Lugano อันสวยงาม และแนวเทือกเขาแอลป์แนวเทือกเขาซาวอยอันน่าทึ่ง ในวันที่อากาศปลอดโปร่งเช่นนี้ สามารถมองไปยังฝั่งประเทศอิตาลีได้อย่างชัดเจน ก่อนที่อากาศจะเริ่มร้อนขึ้น ผมเดินทางลงจากยอดเขา เพื่อเดินทางต่อไปยังเมือง Bellinzona โดยผมจะนั่งรถบัสจากเมือง Lugano จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ผมเดินทางมาถึง Bellinzona ประมาณบ่ายโมงครึ่ง ที่นี่อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเมืองหลวงของรัฐติชิโน ได้รับลงทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกตั้งแต่ปีค.ศ. 2000 เมื่อลงจากรถแล้วผมเดินตามทางเข้ามาในเมือง มองหาป้ายเพื่อนำทางไปยัง Castle of Bellinzona ผมเดินตามป้ายบอกทางเลาะไปทางด้านหลังของเมือง ไปตามทางเดินที่เป็นบันไดแคบๆ แทรกตัวอยู่ระหว่างบ้านพักอาศัย ขึ้นมาประมาณ 15 นาทีก็จะเจอกับทางเข้าปราสาท สำหรับท่านที่ไม่ต้องการเดินขึ้นเขา ให้เดินตรงไปที่ piazza del Sole จุดนั้นจะมีลิฟต์ให้บริการขึ้นมายังปราสาทได้ ปราสาท Bellinzona เป็นกลุ่มป้อมปราการที่ตั้งอยู่รอบๆเมือง Bellinzona ประกอบด้วยกำแพงที่มีป้อมปราการและปราสาทสามหลัง ตั้งอยู่บนยอดเขาหินที่สามารถมองเห็นหุบเขาโดยรอบได้ มีกำแพงหลายชั้นและทางเดินเชื่อมต่อกัน และสามารถเดินเชื่อมไปยังจุดต่างๆของปราสาทได้ และมีหอคอยบางจุดที่สามารถให้นักท่องเที่ยว ขึ้นไปชมวิวรอบๆเมือง อีกจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกันคือ ทางเดินบนกำแพงกว้างประมาณ 2 เมตรที่ทอดยาวไปทางด้านหลังของปราสาท บนทางเดินจะปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียว มองไปด้านล่างจะเห็นไร่องุ่นที่ปลูกอยู่ตีนเขารอบๆปราสาท ขาลงจากปราสาท ผมใช้ทางลงอีกด้านหนึ่งที่มีลิฟต์ให้บริการ จากลิฟต์จะออกมาที่พื้นที่โล่งขนาดใหญ่เป็นจัตุรัสประจำเมือง ผมเดินไปตามถนนเส้นหลักที่ตัดผ่านใจกลางเมือง เพื่อขึ้นรถบัสเดินทางกลับมายังเมือง Lugano ประมาณ 5:30 ผมเดินทางกลับมาถึง Lugano เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นริมทะเลสาบ Lugano ในช่วงเย็นอากาศกำลังเย็นสบายมีลมพัดเข้ามาเรื่อยๆ ทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลี เป็นที่รู้จักกันในชื่อมอนติคาร์โลแห่งสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากดึงดูดคนดังผู้ประกอบการที่ร่ำรวยมากมายเข้ามาลงทุนและท่องเที่ยวในเมืองแห่งนี้ ด้วยจากพื้นที่อยู่ติดกับอิตาลีมาก ทำให้ได้รับอิทธิพลหลายอย่างจากอิตาลี ทั้งเรื่องอาหารการกิน ภาษา และสถาปัตยกรรม ที่นี่ยังเป็นย่านการค้าเก่าแก่ที่นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี บางส่วนเป็นตลาดผักผลไม้และร้านอาหาร และที่ขาดไม่ได้คือสินค้าแบรนด์เนม นาฬิกาของขึ้นชื่อของสวิตเซอร์แลนด์ ในช่วงเย็นแดดร่ม อากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวนิยมมานั่งเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆอยู่รอบริมทะเลสาบ เดินไปจนสุดอีกด้านหนึ่งของฝั่งริมทะเลสาบ จะเจอกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเข้ามาทำกิจกรรมหรือพักผ่อนในช่วงฤดูร้อน ยามที่ใกล้พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของความสวยงามที่ผมสัมผัสได้จากรอบๆทะเลสาบแห่งนี้ แสงไฟจากบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ตามไหล่เขาริมทะเลสาบค่อยๆสว่างขึ้นและสะท้อนลงบนผืนน้ำในทะเลสาบ เรือเที่ยวสุดท้ายที่เพิ่งแล่นออกจากท่าเรือไป ผู้คนและนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันออกจากริมทะเลสาบแห่งนี้เพื่อกลับสู่ที่พัก ส่วนผมยังคงรอเพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนของริมทะเลสาบแห่งนี้ไว้เป็นที่ระลึก ก่อนกลับเข้าที่พักเพื่อเตรียมตัวเดินทางจากเมืองนี้ไปในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าตรู่ โดยผมจะออกเดินทางจากที่นี่ไปยังซูริกด้วยขบวนรถไฟที่ถือว่าเป็นรถไฟสายที่สวยที่สุดเส้นทางหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งจะเป็นบันทึกช่วงท้ายๆของการเดินทางของผมในครั้งนี้แล้วครับ